ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าป้าไม่เคยกินนะคะ จะกินครั้งแรกนี่ละจ้า ดูเขาแล้วก็มาทำจ้า มาลองกินดูค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า นี่ค่ะ เห็นเขากินขนมจีนซาวปลาร้าเราก็อยากกินบ้าง เราก็เลยลวกผัก ลวกถั่ว ลวกหัวกะหล่ำปี อันนี้ก็มีชะอมดิบ อันนี้ก็ข้าวปุ้น อันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำมันค่ะ ทำน้ำปลาร้า นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วจ้า ใส่กะปิไปจ้า ดูจากที่เขาทำจ้า ใส่กะปิลงไป ปิมันจะติดนิดนึง ปิดก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเราก็กะเอาแล้วกันนะคะ ว่ามันเค็มไหมชิมดู อันนี้เราเทไปไม่ได้กะค่ะ เดี๋ยวใส่ผงนัวหน่อยค่ะ ใส่ผงชูรสไปหน่อย นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลไปนิดนึง แล้วก็ผงชูรสไปหน่อยนึงค่ะ แรกน้ำเดือดก็ใส่กะปิ แล้วก็ชิมเอาตามชอบค่ะ ป้าไม่ได้กะ ไม่ได้กะ ว่าใส่เท่าไหร่น้ำปลาร้า